หนึ่งร้อยสี่ใช่ค่ะ แล้วก็สี่สิบคูณห้าบวกสี่สิบสี่
สี่สิบ คูณห้า อ่าบวก
บวกสี่สี่ไหม
ก็เป็นสองร้อยสี่สิบสี่
สี่สิบคูณห้าบวกสี่สิบสี่ ล็อตเนี้ย
ก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบสี่
ครบยังครับทางโน้นครบยังอ่ะ จะครอบคลุมที่ร้อยห้าสิบล้าน เฮ้ยร้อยสามสิบเนี่ยเหรอร้อยสามสิบล้านอะไร
ร้อยสามสิบ
ไอตัวร้อยสามสิบ
ค่ะ
ที่บอกต้องได้หกพันตันเหรอ
ประมาณแปดพันหก แปดพันหกร้อยตัน
ครับก็ในการเข้าร่วมโครงการของผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการก็ได้รับการชดเชยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ จากทางรัฐบาลนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับเกษตรกรนะครับเมื่อโรงแป้งแห่งนี้นะครับเขาจะต้องดำรงสต็อกไว้นะครับเขาก็ดำรงสต็อกไว้แล้วเขาก็เขาก็ส่งออกด้วยนะครับเมื่อส่งออกไปเท่าไหร่เขาก็ต้องรับซื้อ ผลผลิตมันสำปะหลังจากพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของเราเข้ามาเพื่อแปรสภาพ เป็นแป้งมันให้เก็บดำรงสต็อกไว้ ตามจำนวนที่ที่จะต้องดำรงสต็อกไว้นะครับดังนั้นก็เป็นการ ที่จะ ช่วยพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับ ก็ราคาในขณะนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคาประกันเนี่ยประกันโครงการประกันรายได้อยู่ที่สองบาทห้าสิบแต่ราคาเนี่ยมันคละในขณะนี้ก็อยู่ที่สองบาทห้าสิบ แต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสองบาทหกสิบห้านะครับซึ่งเป็นราคาที่ที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะ ราคาปรับตัวสูงขึ้นด้วยเพราะว่าความต้องการของ แป้งมันนะครับที่จะส่งไปเมืองจีนเนี่ยนะครับ มีความต้องการอยู่ต่อเนื่องครับ
ต้องการให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีเงินทุนเพิ่มขึ้นในการรับซื้อหัวมันในช่วงที่หัวมันออกมากก็คือตั้งแต่ช่วงปลายปีจนถึงต้นปี โครงการก็จะมีระยะประมาณหกเดือนนะครับ เป็นการชดเชยดอกเบี้ยปกติ โรงแป้งทั่วไปหรือว่าผู้ประกอบการรายเนี่ยก็จะซื้อหัวมัน ตามกำลังผลิตของตัวเอง แต่ว่า พอช่วงที่หัวมันออกมากเนี่ยเนื่องจากพอหัวมันออกมาก ปริมาณหัวมัน supply มากกว่า demand ที่ต้องการเนี่ยราคาก็จะตกลงนั้นจุดประสงค์หลักของรัฐบาลก็คือเพื่อ รักษาเสถียรภาพของราคาหัวมันก็คือให้ให้ผู้ประกอบการแต่ละรายเนี่ยมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็ซื้อมาเก็บสต็อก แล้วก็ต้องมีเจ้าที่คณะกรรมการมาตรวจนับสต็อกให้เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ
ในในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ย คิดว่าโครงการนี้ ดีดีไหมครับหรือดียังไง
คือจริงๆผู้ประกอบการก็เป็นเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์รายที่สองผู้ได้รับผลประโยชน์อันดับแรกก็คือเกษตรกรที่เขาเขาสามารถขายมันได้มากขึ้นปริมาณหัวมันออกมากก็จะขายได้มากราคาก็จะ ไม่ตกลง ครับปกติโดยถ้าไม่มีโครงการเนี่ยหัวมันออกมาก ผู้ประกอบการรับซื้อได้น้อยลงก็ก็ supply มากกว่า demand ราคาก็จะตกลงตามกลไกตลาดนะครับ
คือ